เมื่อโอมาฮาฟุชนะครับกรรมการที่ได้ถอนตัวไปก่อนหน้านี้ในการตัดสินรอบ แปด คนที่เข้ามาเปิดเผยว่ามีการล็อกสเปคผู้เข้ารอบ สามสิบ คนจากราอูนะครับได้ออกมาแฉเธอครับโอมาได้ออกมาฟันธง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่เธอจะชนะครับเขาบอกว่าฟาติมาจะชนะแน่นอนครับเพราะว่าราอูเนี่ยครับมีธุรกิจร่วมกับพ่อของฟาติมาที่เม็กซิโกครับโดยข้อมูลที่ผมได้มามีลึกกว่านั้นอีกครับเพราะว่าพ่อของฟาติมาเนี่ยแท้จริงก็คือมือขวาของประธานาธิบดีเม็กซิโกนั่นเองครับแล้วนี่ครับมันถึงตอบข้อสงสัยได้ไงครับว่าตอนที่ฟาติมามีดราม่ากับณวัฒน์เธอไปกล่าวหาว่าณวัฒน์ด่าเธอว่า dumb ทั้งทั้งที่ณวัฒน์พูดชัดเจนว่า damage เนี่ยนางประธานาธิบดีเม็กซิโกถึงรับลูกออกมาเป็นวาระแห่งชาติเลยไงครับเมื่อมีคลิปออกมายืนยันแล้วว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นทางเม็กซิโกเงียบกริบไม่มีพูดไม่มีขยายผลต่อในเรื่องนี้เลยนะครับย้อนกลับมาที่สน.พญาไกรมีการจับการถ่ายทำเว็บพนันของกองประกวด Miss Universe นะครับที่มี สี่ คนโดนจับแล้วก็ สาม คนเนี่ยเป็นลูกน้องราอูนะครับผมจะให้ดูว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงหนึ่งในคนที่โดนจับเรื่องนี้นี่แหละครับชื่อว่าโฮเซ่หรือว่าจอชนั่นเองนะครับคนนี้เป็นหัวหน้าคณะนางงามเม็กซิโกครับดำเนินการ organize การจัด Miss Universe เม็กซิโกที่เม็กซิโกครับแล้วก็เป็นตัวตั้งตัวตีที่ทำให้นางงามลาตินเนี่ยไม่ร่วมงานกับผู้จัดงานที่เมืองไทยนะครับความแสบสันของโฮเซ่หรือว่าจอร์จลูกน้องลาอูมีดังนี้ครับโดยมิเชลโดมิงเกสนะครับผู้เข้าประกวด Miss Universe เม็กซิโกปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับที่ขับเคี่ยวมากับฟาติมานี่แหละครับเขาได้ออกมากล่าวหาจอร์จในสาธารณะครับเขาบอกว่าจอร์จเนี่ยได้พาผู้ชายเข้ามาในห้องพักโรงแรมของเธอระหว่างการประกวดระดับชาติซึ่งเป็นพฤติกรรมที่อยู่นอกเหนือกฎระเบียบอย่างเป็นทางการเธออ้างว่าจอร์จมีการขู่ทำร้ายร่างกายซึ่งเธอก็ไม่ได้ยินยอมในเรื่องนี้ครับเธอบอกครับว่าจอร์จได้พาชายฉกรรจ์มาห้าคนนะครับมาข่มขู่เธอนะครับแล้วก็ได้มีการหยิบของติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นของเกี่ยวกับการประกวดหรือเปล่านะครับเธอได้บอกราอูถึงปัญหานี้นะครับแต่เรื่องก็เงียบครับเธอก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็จอร์จลูกน้องลาอูเนี่ยครับโดนเธอกล่าวหาว่าเป็นนักบิดครับเพราะว่าไปบิดไปติดหนี้คนในกองช่างแต่งหน้าเอาไว้เยอะครับติดหนี้สปอนเซอร์เพียบเลยครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าราอูรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่านะครับและในที่สุดครับตำแหน่งมิสเม็กซิโกก็เลยไปลงที่ฟาติมาไงครับล็อกมันลงตัวพอดีเพราะว่าพ่อเป็นมือขวาของประธานาธิบดีแล้วก็เป็นเพื่อนกับราอูทุกอย่างก็เคลียร์ลงตัวดราม่ามิสยูนิเวิร์สที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับที่มันอีนุงตุงนางพัวพันผมโยงมาหลาย episode รวมทั้ง episode นี้ด้วยเนี่ยก็มีคนตั้งคำถามมาว่าเกี่ยวพันกับ แอน JKN หรือเปล่าเธอคือเจ้าแม่ที่หนีไปเม็กซิโกและมีพาสปอร์ตเม็กซิโกไปตั้งตัวใหม่ที่เม็กซิโกไปร่วมมือกับราอูหรือเปล่ามันถึงเละเทะออกมาขนาดนี้ครับใช่หรือเปล่าว่าเธอกำลังหนีความผิดที่กำลังจะมีการตัดสินหนีเจ้าหนี้หุ้นกู้ที่มีข่าวว่ามีการหอบโทเค็นออกไปเป็นเงินจำนวนถึงเกือบ เจ็ดพัน ล้านบาทครับ